กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มื้อนี้บ่าวยาวมาอยู่ อยู่บ้านโนนปลาไหลเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ <laughs> บ่าวยาวมา พ้อหม้องนี้ได้จั่งใดก็มีบ้านโนนสว่างเนาะเพิ่นแนะนำมาว่ามี คน ที่เพิ่นทุกข์ที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ในตอนนี้นะพอบ่าวยาวมา <laughs> มาถ่ายก็เราบอกว่ามาอีกมาอีกแล้วบ่เราว่า บ่าวยาวก็เลยว่ามีคนมาถ่ายมาถ่ายคลิปแล้วบ่ เตียงทองเขาเคยมาถ่ายแล้วพี่น้อง แต่บ่าวยาวกับ ก็เลยอยากสัมภาษณ์เราอีกเทื่อเนาะ ก็คือสูบโซมหลายพ่อแม่พี่น้อง อาจจะยังมาบ่ถึงหรือว่าล่าช้าบ่าวยาวก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่บ่าวยาวก็สิขอถ่ายกันไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อหลายๆช่องเพิ่นอาจสิต้องการความช่วยเหลือ เนาะพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องคือบ่าวยาวบ่ได้ฮู้บ่ได้นัดบ่ได้หมายเราไว้เลยเนาะจักสิแม่นชื่อเรียงนามเราชื่ออิหยัง อุ๊ยน้ำท่วม เดี๋ยวเด้อ <laughs> เจ้าสบายดี
สบายดี
โดย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมัน
สบายดีกันเลย
โอเคจ้าเอามือลงบัดนี้เออจ้าเอามือลง อันโทษแล้วเจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อสาย
ชื่อชื่อสายเนาะ เลย ลูกเจ้าว่าบ่สองบ่นี่
โดย
ผัวเด้
ป่าและ
ปะกันบ่ เจ้ามีลูกจักคน
เก้าคน
เก้าคน <laughs> จะจำได้อันเก้าคนแต่ละคนใหญ่อยู่บ่
ผู้นี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุดนะประมาณสิบสองสิบสามปีนะ
อัน
ใหญ่ใหญ่สุดนะสิบเจ็ด
อันคนที่ย่างไปบางหันสิบเจ็ดปีบ่ โดยโดยโดย กะอันนี้ เถียงนาเจ้าบ่คือเฮือนนี่
หื่นนั่น
เฮือนบ่นี่นะ อ๋อ
ทุก เกิดมาแล้วก็เป็นคนทุกข์
โดยโดยโดย คือ นาเจ้าบ่นี่
เขาจะให้เดียวแล้วหนาเลย
โอ้
ดิ้นข้าวจากเพิ่นสิไล่อ้อยามได้แล้วดิ้นแม่ปั้นให้
ดินเพิ่นอีก บ่แม่นนาเจ้าบ่นี่นะ เอ้า
ดินของแม่เฒ่าคำดีกับเพิ่นเอาอยู่น้ำคำบ่ดีกับเพิ่นบ่ให้อยู่
เห็นแม่เท่าก็ให้นี่ อีนาย
อ๋อ เจ้ามาใส่เพิ่นอยู่บ่นี่
อยู่นำแม่นี่แหละเพิ่นปั้นให้ได้เท่านี้ละดูหลายคน
เจ้า
มีสิบสองคนเพิ่นรู้เพิ่นนะได้เพิ่นละเท่านี้
เดี๋ยวๆ เราขอขึ้นเทิงเฮือนก่อนบัดนี้ แต่ชื่อเด้ชื่อเป็นของเจ้าอยู่บ่
เป็นอยู่
อันดินนี่ อ๋อคือว่าดินเพิ่นจ้ะ
เอ้าแม่ปั้นให้เพิ่นหาเกิดมาแล้วเพิ่นปั้นให้ แม่ยังห้าวิสั่งยังบ่ได้จากย่าง
อ๋อเอาไว้เพิ่นบ่ไล่ออกแล้วขนาด <laughs> กะดินของแม่เนี่ยเนาะ <coughs> แต่มีให้เดียวพี่น้อง
อืม
ให้เดียวเฮือนซานนั่นน่ะ กะ นี่ประมาณประมาณนี้พี่น้อง บ่าวยาวกะ ได้คำแนะนำมาเนาะพี่น้องว่า จนที่สุดในหมู่บ้าน แต่กะพอบ่าวยาวมาถามก็เจอ เคสเดียวกันกับของบ่เตียงทองเพิ่นเคยเข้ามาถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่บ่าวยาวก็ ไปถ่ายก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ยังลำบากคือเก่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อาจสิต้องการความช่วยเหลือ ยังลำบ่แล้วบ่ให้เดียวนี่ก็
กำลังไปโคการเข้ามาดำกาบ่พอ กาโคมู
เจ้าก็แบบถ่ายเพิ่นแล้วก่อนเนาะ คันเพิ่นบ่แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้แล้วไปขอกันแม่นบ่ ปะกันแต่เฮิงนะบ่กับผัวนะ
แต่ปีนึงล่ะ
ได้ปีหนึ่งแล้ว โดย
อยู่กาผิดเดียวกันบ่มีอยู่มีกินแล้วหายกันอันนี้ก็บ่มีเขามาเขาไปโคยังบ่ทันได้อยู่เอาเขามาช่วยเลยเด้อ
เจ้ากะ โทษเด้ออัน ลูกชายเจ้า คนนั้นน่ะ เพิ่นเต็มอยู่บ่
บ่เต็มยังว่าไปทำการทำงานแล้วเพิ่นสักลิงสักลายอะจักเพิ่นปิ้นไปสั่ง
อ๋อ
บ่จัก แล้วบ่ได้เงินได้คำมาแล้วมันมันอยากให้แล้วมันไปแบบนั้นแล้ว อืมมันหาบ่ได้อยากตีไผดอกมันหายแม่แล้วแม่บ่อยู่หลังทึกได้หายอยู่
โอ้
หาแบบมันบ่ได้ตีแบบมันบ่ได้ตีหาย้าน ฮะแบบมันแล้วมันเว้าก็มันเว้ามันเว้าบ่ม่วนแบบตะกี้มันก็เว้าม่วนอยู่มันค้ามันไปทำงานอยู่เมืองไทยนี่แล้วมันไปสักจังบ่จัก
เจ้าก็คือ
อืม
แบบ จั่งใดล่ะพี่น้องบ่ยาว เห็นเห็นเห็นลูกแล้วมาเว้ากับแม่บ่ดีอะพี่น้องคำบ่ดีอะเนาะ
อืม หาก็หายบาดนี้
อ๋อ
แม่รถไปหาลูกกาชื่ออยู่แม่บ่โตน่ะมันบ่มีเงินโป้กันที่โป้ก็ดี เออ และ
เจ้า
และลายมันนี่ก็โตและตะกี้มันบ่ค่อยหายตะกี้มันเป็นคนแบบเออมันไปรับจ้างแต่อย่างเล็กอย่างน้อยมันเกาปีมันไปอยู่นำคนนะมันไปเมืองไทยอยู่มันหากะมาบังโควิดนี่นะ
โดย
ตะกี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำน้ำมันนั่นแหละได้ย้อนมันนั่นแหละ
อ๋อ
อัน หากะมาอันบังโควิดบางนึงบางใดนะมาแล้วใจมันเป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็เลยอดหาแล้วแม่ก็บ่ได้โตบ่ได้สามัน มันหากะมาเป็นไง
แต่ก่อนแต่กี้นั่นแต่ผู้นี้
มันก็เป็นคนดี
ผู้นี้เป็นคนเลี้ยงเนาะ
มันเป็นนี้เป็นคนเลี้ยง
แต่พอเอาไปเอามาน่ะ แบบ
น้องเก้าคนสิบคนกับมันเลี้ยงน้องเจ็ดแปดคนมีแต่มันนั่นแหละถ้ามันบ่เอาเงินมาให้ก็บ่ได้เลี้ยงมันมาแล้วแล้วเงินมันหมดแล้วมันเสียใจบ่คือว่ายังได้แล้วซื้อกินข้าวกินน้ำหมดนี่มันบ่จักน้ำมัน
โดย แต่พอมาแล้วแบบเอาไปมาแล้วเบิ่งแม่บ่ได้ซ้ำบัดนี้
มันบ่มีหยัง
โอ้ เจ้าจาก
เราเอาใจมัน
จากคนที่ดีๆเนาะ
จากแรกคำที่มันไปติดมาติดเก้าก็บ่รู้กันนะมันแบบมันหายมันแบบที่สั่งแล้วห้ามบัดมันดีมันก็ดีบัดมันมาบัดหลายมันมามันก็วื้อว่าแบบนี้แหละ
อ๋อ
แล้วจาน
โดย เจ้าเจ้าเจ้า
บ่จากความเอ็ดมันมาแต่ว่างั้นเขาเปิดโควิดนะบัตรก็เอ็ดเธอมันจะเจอได้อันเพิ่นเอ็ดให้
โดยเจ้าเป็นคนบ้านนี้แต่ได้
อัน
เอาผัวผู้บ่นี่นะ
บ้านนี้อยู่บ้านนี้นะอยู่บ้านเกินเมืองนนท์ก็อยู่บ้านดงท่าตะกี้นะพ่อแม่ห้าเงินได้ส่งเส้นแต่ข่าวมาแล้วเพิ่นละมาซื้อ
อันผัวเจ้าน่ะแล้วปะอัน ไปเอาเมียอื่นบ่คือคือปะไป
เพิ่นป่าอยู่เหินพ่อเหินแม่เพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้มาจากเตอเพิ่นทุกข์เพิ่นหยาเพิ่นบ่มีให้มีนาแล้วเพิ่นป่า
เจ้าบ่มีให้มีหน้าเพิ่นได้ปะ โอ้
ทุกข์
แล้วเอาหยังจะตะกี้เนาะ
บ่จัก
จนมีลูกมีเต้านำกันจนเก้าคนพ่อเดียวอยู่บ่โทษเด้อ อ๋อ
พอพอเดียว
จ้าจ้า
เพิ่นป่าไปจากความอิด
โดย อันเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อนะ
ไปหารับจ้างเอาเขาเข้ามากินนั่นเขาก็เอามากินพันหมดก่อน
โอ้เจ้าอายุจักปีนะโทษเด้อ
หลายหลายปีแล้วแม่ อายุสี่สิบห้าสิบแล้ว
โดยโดยโดย
แบบว่าครึ่งคนคนคนแล้วก็สิว่าก็ทุก
ก็ว่าจากหน่อยเลย
ทุกบ่มีวันได้อยู่ได้เสาได้อยู่เฮือนจากทื่อ
อัน ตอนนี้ลูกเจ้าไปอยู่ไสตอนนี้อันคนคนแต่
อันจูน้อยอันไปดำนาน้ำเขาเอาเขาเข้ามากิน
คนใดที่น้อยสุดตอนนี้
เด้น้อยสุด
สองคนนี้เนาะที่ยังติดแม่แบบว่ายังป้าแม่บ่ได้เนาะอ๋อ
เขาก็จูไปอันก็ผู้สิบปี
ใหญ่สุดนี่แม่นสิบเจ็ดปี
เออง่ายสุดนะ
ก็คือเราบอกกันเนาะพี่น้อง ก็พึ่งพาหยังบ่ได้ตอนนี้ เลย
ยังยังบ่จักความอยู่นะยังมีแต่จักลิ้นนั่นแหละบ่ได้ยังดอก
โดย
มีแต่เขาอยากลิ้นอยากโคแหละว่าแต่วัยรุ่นจะไปคู่มือนี่ยังแม่ยังยานแม่นอนก็บ่หลับ
โดย
มีแต่กบ มันกบ
ก็คือเฮือนเรานั่น ตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิทับหัวเราตอนใดก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะนะ
ครับ
ก็ เพราะว่าเคสนี้นั่น หนักพี่น้อง <laughs> สิว่าหนักสุดที่บ่ยาวเคยเจอมาก็ว่าได้เนาะ ก็ คือ สอบถามได้เลย ถามพ่อบ้านได้เลยเขตนี้พี่น้อง ทุกข์บ่ทุกข์กะ ถ้าว่าเพิ่นพาบ่ทุกข์เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแนะนำมาเฮ็ดหยังเนาะ คือเพิ่นทุกข์ลำบากแล้วคนเพิ่นถึงแนะนำมาอยากให้มาช่วยนะพี่น้อง มีนาให้เดียว ได้จักสอบมาโทษเด้อ
ส่งซอบก็เปื้อสามซอบก็เปื้อนี่แหละ
อ๋อ ให้
ใกล้กันก็มีแต่ไปรับจ้างกิน
บ่แม่นให้เดียวส่ำนะพี่น้องเพราะว่า
มันเป็นเดินบานฮะเยอะข้าวแล้วดำใส่สิ
เจ้ามันแบบหม้องนี้ก็เป็นแบบอันนี้ปลูกไว้แล้วเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะบ่แม่นให้เดียวส่ำนะ โอ้ยเนาะ อันหมู่เราอันเตียงทองเพิ่นมาถ่ายคลิปแต่เหิงน่ะบ่
ก็บ่จื้อเพิ่นมาใส่ก็ประมาณสองสามเดือนนะฮะอยู่หาแม่แม่มันคนเข้มแข็งและแม่บ่เคยให้เคยห้องหั้นนะ
โดย
อืมแบบว่าแม่เป็นคน
เล็กมาเอาติบเขาบ่
คำสิเว้าก็น้ำตาเบิดแหล้วเนาะ
ให้นำโพก็ให้แล้วก็บ่ได้พี่สร้างแล้วสุดแล้วแต่เพิ่นสงสารคำเพิ่นสงสารเมตตาก็สาธุ
ฮ้อง เจ้า
ถ้าเพิ่นบ่สงสารก็สุดแล้วแต่เพิ่นของ ของแม่ก็บ่มีหยังให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
สุดแล้วแต่เพิ่นสงสารตอนนั้น เขาก็ว่า
เจ้า
ไข่เบิ้งเบิ้ง
บ่ให้บ่ฮ้องเอ้าเขาว่า
มีข้าวติบได้ทำไปจุให้
ขันอยากได้นะหนให้หนฮ้องเพิ่นแล้วมันหัดให้ฮ้องก็เพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่ได้สุดแล้วแต่เพิ่นสงสารว่าซั่นไป
เจ้า เจ้า
แม่ก็บ่จักความเอ็ดคือกันถ้าเพิ่นให้ก็สาธุว่าบุญถ้าเพิ่นบ่ให้ก็สุดแล้วแต่วาสนาแต่มันแหละ
โดย
บ่มีวันนี้
เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะ
ขอบอกขอบใจเด้อลูกเอ้ย อืม
ตอนนี้ก็บ่ยาวก็ยังเหลือเงินผู้ใหญ่เพิ่นบ่หลายพี่น้องก็ ก็อยากช่วยเบิดทุกเคสทุกอย่างทุกเคสเลยอะเนาะคำว่านั้นก็อยากไผก็อยากช่วยน้องหล้าคือใส่ชุดนักเรียนบ่นี่
บ่เฮาใส่สุดเองเฮาเฮา
ชุดนักเรียนน่ะแหละนั่น
เฮาไปหาเฮาไปหาหน่อไม้
อ๋อไปหาหน่อไม้ โอ
ตั้งแต่ว่านี้ได้ลืมเป็น
้
หันลุกไม่
น้องหล้าเรียนอยู่แม่นบ่
เรียนอยู่ปหนึ่ง
โดยโดยเว้าได้โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
ดีเรียนเก่งๆเด้อเลี้ยงแม่เด้อ ให้มาเด้อ เนาะพี่น้อง
โดยลูกเอง
สำคัญที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือข้าวพี่น้องตอนนี้ก็เพราะว่า เราข้าวกินแล้วบ่มีเนาะบ่ ก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นใจเราเนาะก็อยากให้เห็นใจแล้วอัน เคสนี้พร้อมแบบพี่น้อง <laughs> คือ <laughs> ข้าวน้ำก็เบิดกินแหละ ว่าหนักสุดที่บ่ยาวก็ หนักสุดในหมู่บ้านบ่ ไผจนที่สุดในหมู่บ้าน
มีแต่แม่นะจนก็หมู่
อ๋อ คือเราน่ะหนักสุดในหมู่บ้านพี่น้อง เพราะว่ามี คนไทบ้านโนนสว่างเนาะแนะนำบ่าวยาวมาแต่บ่ฮู้ว่าบ่เตียงว่า <laughs> มาแบบใดบ่าวยาวบ่ฮู้แต่สำหรับบ่าวยาวนั่น คนไทบ้าน โนนสว่างแนะนำบ่าวยาวมาแล้ว คันว่าบ่บ่ทุกข์บ่ยากเพิ่นก็คือสิบ่แนะนำมาดอกเนาะ ก็โอเคเนาะอันจะแม่บัดนี้อันเงินนั่นเป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ อันบัดนี้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะ
โดย ขอบคุณขอบคุณเด้ออยู่ดีมีแหงเด้อล่ะเอ้ย
ยกมือขึ้นนำแม่ จ้า
ให้สุขให้มัน เออแม่ได้สมวัฒนะ
เลย จ้าจ้า อาสาธุเนาะ
เป็นอะไรก็ขอให้ช่วยเหลือได้คันแท้จริงก็ได้เพราะว่ามันบ่มี
จ้าจ้าจ้า โอเคจ้า โดยโดย เอาขอตัวกลับแล้วบัดนี้
บายดี
ขอบใจหลายๆเด้อเอ้ย
จ้าจ้านี่ พี่น้องเฮือนทานแล้ว หัวเลยเนาะฝนตกมาเนี่ย
โอ้ละ
โอเคเนาะพี่น้องก็คือ เป็นเคสของบ่เตียงเคยถ่ายเมื่อก่อนน่ะเนาะก็คือบ่ยาว ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องก็คือมีไทบ้านแนะนำบ่ยาวเข้าไปเนาะบ่ยาวก็เลยเข้าไปสอบถามเบิ่งก็คือเป็นเคสของบ่เตียงเคยถ่ายไปแล้ว แต่บ่ยาวก็เลยถามบ่เตียงแล้วเนาะว่าอันเคสของ ของแม่นี่ มีคนซอยหลายไป และเขาซอยเบื้องต้นอยู่เนาะแต่ก็ แต่ตั้งแต่เป็นเคสเก่าได้ สองสาม เดือนนะเนาะ ตามที่บ่ยาวถามสอบถาม แม่เพิ่นน่ะเนาะ ค่ะมีพ่อแม่พี่น้อง อยาก สอบถามเคสของป้าคนนี้กะของแม่คนนี้กันนะ ติดต่อสอบถามบ่ยาวได้คือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะเพิ่นก็คือสงสารหลายแหล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มีให้หน้าตะกร้า ให้เดียวพ่อแม่พี่น้องและข้าวซองสอบก็คือว่าจังไดก็บ่พอกินอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพี่น้องบ่ยาวก็เงินกับบ่แม่นเงินกับบ่ยาวหรอกเนาะที่ซอยเบื้องต้นไปก็บ่ยาวก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะเนาะที่สนับสนุนช่องของบ่ยาวจนมาฮอดทุกมื้อนี้เนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นทุกคนเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนขอให้ร่ำไปด้วยเนาะ สุขกายและสุขใจสบายใจบ่ยาวก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวเฮ็ดคลิปคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง